ตอกสุดกับต่อตอก ตอกบ่ค่อยยาวปานใด ต่อก็สอดเข้าทางลุ่มนั่นแหละ ซ้อนกัน เอาซ้อนกันเข้าไว้ จักเป็นจั่งใดตอกซั่งมันบ่ได้เลือกตอกซั่งอันเส้นแข็งใส่แจ สานไปก็โลดทรงคือสิเข้าไวโพดนี่ล่ะ แจมันดึงเข้า แจกะต่ามันดึงเข้า บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด อ้าว ไม่ตอกก็ได้
ก็เมื่อกี้ละลินยืนอยู่แล้วใช้เท้ายืน ไหนลองเอาเท้าขึ้นสิ เอาเท้าขึ้นสิ นี่
หักไว้ ไว้หม่องมันขอนี่
มันจะเต็ม ละลิน ถ้ามันจะตกอ่ะ ใครจับให้เลย เอาขึ้นเลย
ไปตั้งแบบนั้นลูก มันจะหัวลูก ตั้งดี
ๆ แล้วไหนแล้วโอ้ยเบรกเบรกยับยับอีกเลย อันนี้จะเป็นพวก
ตั้งดีๆ อย่า
ตาหน่วยนี่มันก้นใหญ่ ก้นกะต่ามันเฮ็ดก้นใหญ่โพด คันเฮ็ดอันส่ำซุเทื่ออันก็ก้นน้อยคักโพด มันเฮ็ดตอกอันนั้นน้อย เฮ็ดตอกก้นขี้ด้านมันน้อย
อันนี้เป็นรถของแมวซุปเปอร์
ก็เลยเอาเพิ่มอีกเป็นข้างละ 13 เส้น
เป็นของซุปเปอร์ฮีโร่แมวโค้ด
13 เส้น พอสานมาแล้วก็ทรงคือก้นใหญ่โพด
อันนี้เป็นรถซุปเปอร์ฮีโร่แมวรถแบ็คบานา
บ่รู้ว่ามันสิออกมาเป็นทรงใด <laughs> ต่างเรียนรู้
อันนี้ดูสิ แมว อันนี้แมวมาตัวกระต่าย
อย่าเอาถูแบบนั้นลาลิน ลาลิน อย่าเอาถูแบบนั้นลูก มันสิโปกเบิดเท่านั้นละเว้ย เอาตั้งขึ้น เอาตั้งขึ้นลูก ตั้งขึ้น อย่าไปถูแบบนั้นแหม พุ้นน่ะ มันหล่อนเบิดพุ้นน่ะ เห็นบ่หั่นน่ะ เอามาไว้ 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 คันบ่อันนั้นน่ะ คันบ่นั่ง
ฮะ ไปเข้าเลือด
วันนี้จับไปดู
อันนี้
มันสูงกว่าคันนี้
เอามานี่ค่ะ
แล้วเจ้าเป็นจังได๋เขาว่าได้ไปเข้าเลือด
พาไป แล้วไปตรวจแล้วเขาเอาเลือด
โรงพยาบาลบ่หรือคลินิก
โรงพยาบาล
บ่
นอนคืนหนึ่ง
ยัง
นอนเลยเมื่อวานนี้ว่ะ
เออ นอน
คืนนี้
อะไร อะไร
เอา มันจับอีหยังหั่นน่ะ บ่แม่นมีดตัดหวา
เอาไว้ให้ค่อยแด่หั่นน่ะ เหล็ก
อัน อีหยังหั่นน่ะ
เหล็กคีบ
เหล็กคีบหนีบ
คีบหนีบด้าย เพิ่นจะเอาไปซ่อมให้มันซ่อมรถนะ ดื้อๆ หลานก็ได้
เขาจะไปเสียค่าไฟ
เท่าไหร่
มันเป็นเชนนี่หว่า
แต่ระวังยากมันเป็นข้อ
ไหน ไหน ทำอะไร
ค่าน้ำมัน 40 อะไร 43 บาท บ่ได้ใช้เลยนี่
โอ้ย จักไม่ปลามันตายแล้วไป บ่ให้ไปต้ม ว้าว
โอ้ ดื้อเป็นตาได้ ดื้อเป็นดื้อหลานก็ได้
จังน้อยการอันไปเอ็นฮัก
หลานสามหลาน เลี้ยงหลานสามหลานพอปานกันกับเลี้ยงงัวเป็นหมู่ 10 หมู่ 20
อะไรคะเนี่ย
หนูจะเอาสีมาระบาย มาระบายให้ครบสี
เอา อย่าเข้ามาไป
บ่ได้ส่งดอกกระต่าน้อยนะ ส่ง บ่ได้ตั้งใจ
โอ้ย อัน มันให้เฮ็ดยากอันใดนี่นะ มันว่าลากไปตายมันหยังเนาะบัดเนี่ย
อันนี้แล้วมัน พอเองละนะน้อย
ตอกซั่งกับหม่องห่างกะสานง่าย หม่องถี่กะสานยาก อะไร ฮะ ไปทำอะไรของย่ามา ฮะ อะไรนะ <laughs> หนุนทำอะไร เออ โอ้ย หลานกัน เออ ครับ ครับ อย่าทำของปู่ครับ
ไม่ใช่ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาวาดแบบนี้
หม่องข้อนี่มันยากๆ หม่องข้อนี่ มันผ่านข้อไปแล้วก็ไคอยู่ ไม้ตอกก็เป็นไม้แก่โพด ไม้แก่โพด บัดนี้เวลาเฮามาสานมันก็อยากค่อย อะไร มาทำของปู่ทำไม ฮะ อย่าทำของปู่ อย่าทำของปู่ ปู่กำลังสานนั่นอยู่ โอ้ เดี๋ยว เบิ่ง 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 เอาคลิปนี้จบไปส่ำนี้เด้อพี่น้อง โอ้